แน่ตอนนี้ กำลังจะไปเอาชุด กีฬาสีของใครคะ
ของหนู
เราเอาไปปักเสื้อนะครับที่ซีคอนบางแคใช่ไหมคะพอดีพ่อโจ้ก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดลินก็เลยขอตามขึ้นมาด้วยเนาะ พ่อโจ้ก็เลยถามว่าตามขึ้นมาทำไมวะลินจะฉีดน้ำหอมใช่ไหมลูก
นี่ไงนี่
นี่ นี่
ลูกหนูมาก่อนนี่
อ๋อนี่รูปลินเมื่อก่อนเหรอ
ใช่รูปอนุบาลหนึ่ง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มีสีแดงๆด้วย
ตอนนี้ก็เลย
อันนี้อยู่อนุบาลสองเลย
อนุบาลสองแล้วนะเรามาพูดกันถึงเรื่องของ น้ำหอมที่ลินเขาชอบนะครับ อันนี้เป็นน้ำหอมของไทยอ่ะซึ่งผมก็ชอบด้วยแหละ มันเป็นของ Butterfly นะ ผมไปซื้อมาจากคลองลัดมะยมนะครับแล้วก็จะมีตามจัดบูธตามห้างก็มีนะ เป็นน้ำหอมของไทยๆนะครับก็อุดหนุนของคนไทยใช่
แต่เรา ไม่รู้เลยว่าอันไหนมันกลิ่นหอมที่สุด
อ้าวก็หนูเคยใช้มาหมดแล้วไงคะ เนี่ยพ่อฉีดให้หนูมาหมดแล้วที่ผมชอบนะที่ผมชอบอันนี้เพราะว่า
มันกลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากใช่ครับแล้วก็เป็นน้ำมันนะเป็นน้ำมันนะครับมันไม่มีแอลกอฮอล์เวลาเราฉีดพวกแบบของแบรนด์ของแบบGOGO อย่างเงี้ย พวก Chanel พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะแสบอะเวลาผมแบบยิ่งแบบอากาศร้อนๆใช่ไหมคะลิน ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยนะฉีดเข้าไปนะผื่นขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยแสบมากๆเลยแต่อันนี้ไม่แสบเลย
แต่ ส่วนอันเนี้ยชอบ
ใช่ไหมคะเนี่ยมันก็จะมีของผมเนี่ยก็จะมีแฝกกุหลาบนะครับดอกปีบ
หนู
ไม้กฤษณากำยานนะครับแล้วก็พับพึงแพรอ่ะเดี๋ยวให้ลิน
แต่ชอบกินกับดอกกุหลาบ
อ๋อเหรอคะอ่ะเดี๋ยวให้ลินเขาลองดมดู อ่ะอันนี้แฝกกุหลาบหอมไหมคะ
หอม
หอมใช่ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนนะ อ่ะอันนี้ดอกปีบ
อันนี้ก็หอม
อันนี้ก็หอม อ่ะแล้วอันนี้อะไรนะ ไม้กฤษณากำยานเนี่ยแค่เปิดมาก็หอมแล้วนะใครที่ยังไม่เคยใช้ครับผมไม
ก็หอมอยู่
่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมชอบจริงๆอ่ะอันนี้ของอะไรอันนี้ของพระพึงแพรอ่ะพระพึงแพร
หอมอยู่อีก หอม
หอมไหมคะ
หอมทุกอันเลย
เขาบอกว่าฉีดทีเดียวอ่ะแค่ฉีดแค่ทีเดียวอ่ะติดตัวไปทั้งวันเลย นะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะได้กลิ่น ตามท้องตลาดทั่วไปนะ
ใช่หรือฉีดตอนนอนก็ได้
ใช่ฉีดตอนนอนเนี่ยเวลาสมมติว่าเด็กๆเขาไออะนะ หรือว่าเขาหายใจไม่ออกเนี่ยผมก็จะฉีดดอกปีบ
ดอกปีกจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไว้ตามหัวนอนเขาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะเขาบอกว่ามันมีฤทธิ์ช่วยทำให้หายใจสดชื่นได้เหมือนกันเพราะว่านี่เขาบอกว่า เขาสกัดมาจาก
นี่ มีความโบราณก็ได้เหมือนกันหายใจออกด้วย
มาจาก ธรรมชาติ <laughs> ใช่ค่ะอันนั้นมันวิกวาโบลับลูกอันนั้นไม่ใช่น้ำหอมแล้ว อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับลินแล้วค่ะหนูจะฉีดอันไหนคะ อันไหน กุหลาบโอเคเดี๋ยวพ่อฉีดให้นะ
เดี๋ยววัน
อ่ะหันหลังมาค่ะหันหลังมาเขาบอกว่าฉีดใส่เนื้อได้เลยอ่ะเดี๋ยวพ่อฉีดใส่ตรงแขนหนูให้เนาะ ปื๊ด นี่ เนี่ยมันจะออกมาเป็นน้ำมันอ่ะ เนี่ยเป็นน้ำมันนะแล้วก็เด็กๆเขาฉีดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวนะแต่ว่า
เราก็จะไม่คันด้วย
แต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเด็กเล็กๆก็ไม่ค่อยอยากจะให้ฉีดน้ำหอม ไม่เพราะว่ามันจะไปรบกวน ประสาทในการรับกลิ่นในนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูกผิดยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนะครับแต่ตอนนี้นลินก็กี่ขวบแล้วคะ
อันยัง 5 ขวบ
5 ขวบครึ่งแล้วเนอะก็ฉีดได้บ้างนะครับอ่ะวันนี้ให้พ่อฉีดอันไหนดี พ่อขอพระพึงแพรได้ไหม
พึ่งแพรอันนี้เหรอ
นี่อันนี้พระพึงแพรกลิ่นมันออกแพรๆนะ อ่ะเดี๋ยวพ่อขอฉีดอันนี้นะ
แต่หนูชอบทุกอันเลยอ่ะชอบพระพึงแพรชอบมันอันนี้อะไรนะ
อันนี้ก็ไม้กฤษณากำยาน
พระพึง ไอ หนู ชอบพระพึงแพรแล้วหนูก็ชอบอะไรนะ
ไม้กฤษณาค่ะ
ไม้กฤษณาพึงแพร
ไม่มีแล้วอันนั้นผสมกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรารีบไปกันแม่รออยู่ข้างล่างโอเคไหมคะ
หนูชอบอันนี้เราก็ชอบอันนี้เราก็ชอบดอกกุหลาบ
ก็คือชอบหมดเลยนะจริงๆมีหลายกลิ่นมากๆนะครับให้ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาพระพึ่งแพรละกันพ่อพระพึ่งแพรนะลินฉีดให้พ่อนะ
หนูเสียไม่ไหว ถ่ายคลิปวิดีโอ
ต้องทายังไงสอนด้วยสิ ต้องทายังไง ต้องทาปากล่างใช่ไหม ทาต้องทาเยอะไหม ไม่ต้องเยอะแล้วก็ทำไงต่อทาเสร็จแล้วทำไง เม้มปากเม้ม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 ไง เม้มเม้มเม้มปากไงเม้มปากไง มันจะได้ติดเท่ากันทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมคะ
กำลังเพิ่ม โอเค
สวยไหมสวยยัง
แต่หนูก็ต้องทำคิ้วอยู่คิ้วมันไม่ไหว
คิ้วอยู่นะโอเคเสร็จยังคะ
เนี่ย
ยังไม่เสร็จอ่ะ
เหนือกัน
ไปอ่ะพอรีบไปละ
ยืน
ไปแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันแดงไป เดี๋ยวมันแดงไปลูก ไปละ แน่
บอล
ช่วยเหลือพี่ก่อนนะคะ เย้ โอเคไหมคะ โอเคไหมน็อป น็อปครับ แหมติดกับแม่จังเหรอฮะแดน
วันนี้ว่า
ก็มา กินไอ้นี่ก่อนเครปใช่ไหมคะ เป็นเครปที่พ่อกินมาตั้งแต่อุ้ยเป็น10 ปีแล้วมาเธอ
ประมาณนั้นนะคะ
เป็น10 กว่าปีแล้วอะร้านเนี้ย
ค่ะ
นะอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับร้านป้าออนปะใช่ปะ
เคปคุณออนเนี่ย
เครปคุณออนเออนั่นแหละ นะเครปคุณออนนะ
ค่ะ
ก็โอเคนะก็ ไส้ก็ไม่เยอะไม่น้อยแป้งก็โอเคอ่ะอร่อยดีนะครับของลินเป็นอันไหนอะคะ ของลินเป็นไส้อะไร ของลิน
ไข่บลูเบอร์รี่แล้วก็เยลลี่
ไส้บลูเบอรี่และเยลลี่ของแม่อะ
นี่
อันนี้อะไรนะไข่กุ้งกับปูอัดค่ะ
ไข่กุ้งกับปูอัดของพ่อเนี่ยกินมาเป็น10 ปีแล้วก็คือไข่ไก่กับซอสแม็กกี้แค่นี้เอง
พ่อนี่
อันนี้ก็35 บาทนะของผม35
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
นี่40
กับกลายเป็นสีบลูเบอร์รี่อ่ะ
40 หืม
เป็นสีกับกลายมันเป็นสีกับกายแยมมันเป็นสีฟ้ามันเป็นสีแดง
ไหน เลอ เลอคะเนี่ยเยลลี่หกหมดแล้วลิน นะนี่ก็
มันกิ้งได้
ขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะ หลังจากนั้นก็ เรียกร้องขอเติมวิตามินซีด้วยน้ำส้มเข้าไปอีก ใช่ไหมคะกินให้หมดด้วยนะโอเคไหม เรียกร้องจังเลยแต่กินไม่เคยหมดเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันนี้หมดเนาะไหนแชร์น้องนิดนึง
วันนี้กินโชว์เลยโอเคไหม
เดี๋ยวแบ่งให้น้องนิดนึง
นั่งไม่ยอมนั่งเลยต้องยืน
อันนี้ร้านปักเสื้อไม่เปิดก็เลยมานั่งกิน
<laughs> จะมารับเสื้อที่ปักแต่ไม่เปิดใช่ไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปรับในวันหลังก็ได้
ทำไหม
เทไปแตะเลย
มีคืนแม่
เมื่อกี้มีการแย่งกัน ถ่ายไม่ทันมีการแย่งกันกิน พอซื้อให้ทั้ง3 ขวดลูก กินให้หมดเถอะ
รอไม่เป็นค่ะเด็กรอไม่เป็น
กินให้หมดเถอะไม่ต้องแย่งกัน
อร่อยไหม มันอร่อยไหมครับ
เออมุมนี้หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ เมื่อกี้
มุมไหนคะ
มุมเมื่อกี้ไหนลินหันไปกินดูดกินแบบเมื่อกี้หน่อยสิ โอ้ยเอาลงจากโต๊ะก็ได้ลูกเดี๋ยวมันหล่นเออเนี่ยมุมอย่างเงี้ย
ถือดีๆสองมือค่ะเดี๋ยวหล่นอีก
เออ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเราค่อยดูกันอีกทีเนาะ นี่ ก่อนกลับบ้าน หลังจากที่ ร้านปักเสื้อปิด ลินไม่เปิดกระโปรงสิคะ
เปิดทำไม
ลินมาเจอ Little Pony อยากได้มาก กาชาปอง ดูตังพ่อไปกี่บาทแล้วเนี่ย
หลายร้อยเลย
หลายร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ อยากได้อะไรพ่อขอให้ได้ Rainbow Dash นะเพราะว่าพ่อชอบ Rainbow Dash
แต่น่าจะไม่มีไม่มีแต่ ไอเนี่ยอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
หมุนไม่ได้
หมุนแรงๆลูก อ่ะแม่ช่วยลูกหมุนหน่อย Rainbow Dash Rainbow Dash อ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดเฮ้ย Rainbow Dash ว่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะเออ โอเคเป็นตัวอะไรอ่ะลินรู้จักไหม
ไม่รู้
ไม่รู้จักอ่ะก็ได้เพื่อนไงเพื่อนม้าโพนี่ไง
มันไม่เห็นมี Rainbow Dash เลย
อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอ้าวไม่ได้เหรอ
แม่แต่ตัวอื่นๆอ่ะ
อ๋อสงสัย กลัวโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่รู้สิเนาะ
เนื้อ
อ่ะโอเคช่างมัน
ใช่ค่ะ
ยังไงมันก็คล้ายๆนี่ เมื่อวานนี้เราไปเอา อะไรนะที่ปักเสื้อของลิน เขาไม่เปิดร้านวันนี้ก็เลย เป็นอีกวันหนึ่งที่เรากำลังจะไปเอาใช่ไหมคะลินนี่ดูแม่เขาทำอาหารเช้าดูดิคึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าน่ากินมากอ่ะ
ก็เมื่อวานแวะไปซูเปอร์ซื้อขนมปังแล้วก็เจอไอเนี่ยขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ
น่ะหรอ
แฮมเบอร์เกอร์
โง่ย
ก็เลย
แล้วเราก็เห็นงา
ค่ะ
เห็
อืม
นงาไป เวลาเราไปซื้ออะ
อืม
เราเห็นแม่บวยเขาเห็นงาใช่ปะ
อืม
เราก็หยิบถุงแล้วก็เอาไปจ่าย
<laughs> คือเอาไปจ่ายตังค์ใช่ไหมล่ะเออแล้วแฮมเบอร์กนี่คือ
เห็นก็เลยไปเอามา
freeze หรือทำเองอ่ะ
ทำเองค่ะ
เฮ้ยจริงดิ อันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใคร
อันนี้ของลีน
อันนี้ของลินอ๋อ
ส่วนของนางนกแบบ
ลิน
ใส่ชีส
โอ้ยใส่ชีสอย่างเดียวเลยลินกินผักด้วยนะโอเคไหมโอเคไหมเนี่ย
ใส่ชีสใส่ เลยทำผักแยกมาให้
พ่อต้องเรียกร้องเอาผักเพิ่มเพราะพ่อชอบกินผักมากเลย
อ๋อเอาผักมาถ้าเอาผักเพิ่มก็ได้ค่ะมีอีกค่ะแค่เอามาก่อนเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
อื ม นี่กาแฟสดนะโอ้โหสุดยอดมีกาแฟสดของพ่ออันนี้แน่เลยเพราะว่า ใช่ไหมเออ
ใช่ นี่ชาของแม่นี่โอวัลติน
ใส่นม อุ้ยน่ากินจังเลยน้องนกไปเที่ยวเล่นกับนู่นลุงลุงป้าป้าเขางั้นเรามากินกันก่อนเลยโอเคไหมคะ
ของเบบี
ไม่หมดเรียบ
เอาเลยลินกินเลย
นี่แม่มีซอสด้วยนะ แต่ว่าเผื่อคนอื่นไม่ชอบอย่างนี้เลย
ใช่หนูจะใส่ซอส
อ๋อเนื้อใส่ซอส
ใส่ซอส อืมแล้วก็ทา
อืม
จวบจวบ
ทาเองเลยเอาแม่ช่วยถือไว้ให้เอาแม่วางไว้ก็ได้
อืม อืมอยากกินบ้างแล้วอ่ะ
อืมอืม
โอ้ยลินยังทาซอสยังไม่เสร็จเลย อืม
อืมกัดเลย
โอ้โหคำใหญ่โตมโหฬาร อร่อยไหม
อืม ผ่านไหมคะ
เฮ้ยพ่ออยากกินแล้วอ่ะพ่อขอกินหน่อยนะบ๊ายบายนะครับขอกินก่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ซีคอนคราวนี้ ก็คือร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้ว โหยสั่นมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ ไม้กันสั่น นะครับนะ หาซื้อไม้กันสั่นนะ อ่ะ ได้รับแล
ทีนี้พ่อมาฝากด้วยแน่ๆเลย
้ว ได้รับแล้ว
โอเคค่ะ
ของลินป่ะคะ
จ่ายตังค์ก่อน
ใช่ของลินไหม นี่ แม่ลินชอบเหมียวเหมียวตัวนี้มากๆเลย
อันนี้มันผสมเหรอคะ ผสมค่ะ ไอ้ shorthair กับไอ้เปอร์เซียเนี่ยเหรอ เปอร์เซียกับแมนคูนค่ะ โอ้
โอ้เปอร์เซียแมนคูนด้วย
น่าจะใหญ่เนาะ น่าจะใหญ่เนาะ
แมนคูนตัวใหญ่ฮะ
แต่เนี้ยยังนี่คือยังไม่ครบปีนะคะโอ้
โน
พี่เขาตัวใหญ่กว่านี้ พี่เขา 5 โล
<laughs> น่ารักมากเลยน่ารักไหมคะลินชอบไหม ชอบเนาะ
ค่ะ
ได้แล้วโอเคไหมคะลิน
เมื่อวานมาโทรไป
โอเคไหมนะ นี่เด็กน้อย เด็กน้อยจะเอาอีกแล้ว
เออนี่นี่นี่มีอยู่เหรียญหนึ่ง
นี่โอ้โหแม
อุตส่าห์ลื้อ่
มีเหรียญหนึ่งพอดีเลย
นะไป
เฮ้ยเดี๋ยวนบเขาก็อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาก่อน
ให้เจรินก่อน
มีแต่เหรียญ5
ไปหาแลกที่ร้านได้มั้ง อ่ะหมุนแรงๆหมุนให้ครบรอบหมุนอีก หมุนอีกค่ะเรียบร้อยได้ยัง
โอ้เดี๋ยวนี้ทำเองได้เลยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหมือนของเวนบู หน้าตาเหมือนเวนโบเด
ดูเหมือนไหม
สอะ
นี่ไอ้นู่นก็จะเอา
หน้าตาเหมือน
หนูจะเอา
จะ
นี่หนูได้ตัวนี้
เอาแต่โพ จะเอาโพนี่อีกแล้วเหรอนบ
ได้ตัวนี้
แม่ไม่มีเหรียญอ่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าได้อะไร
คือแม่มีแต่เหรียญติดปากมาตัวนึง
ไหนเปิดสิลินได้อะไร ฮึบ เฮ้ยพ่อว่าตัวนี้สวยนะเอ้ยเออ
คิดยังงอดูสิเป็นดอกไม้
สวยสวยอ่ะ อันดินนิ่งๆนะนิ่งๆนิ่งๆนะ นิ่งๆลูกนิ่งๆค่ะ เอ้ยเป็นดอกไม้ผมสีเขียวหางสีเหลืองแม่ไม่พาลูกทำเลยค่ะ
ก็นี่ไงเอามาแม่ยังเขาอยากอ่ะนบหยอด
เดี๋ยวหนูลองดูซิของน้องเป็นอะไร
นบหยอด นี่หยอดใส่แม่ช่วยเดี๋ยว
ไหน น้องนบหยอด
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ตรงรูอ่ะนบนี่เอาใหม่อันนี้ใส่ใหม่หรอก
แป๊บนึงค่ะลิน
อย่างนี้
พ่อขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ทำได้ไหมเอออ่ะได้ละ
ได้ไหม หมุน
หมุนหมุน ไม่ต้องช่วยมันหนัก
มันแน่นมันแน่น
อ่า
หมุนให้ครบรอบยัง เฮ
ว้าว้เอาหมดแล้วมานี่นะ
ยไหน นบได้อะไร
อัน
เฮ้ยสีแดงด้วย ไหนลองมาดูซิแม่แกะสิ
เฮ้ยมันเหมือนแบบ
ไหน
แต่แน่โอ้โห
ขาว
ตาดา นะคะ
ให้เขาจับให้เขาถือ
เขาอยากได้ จะให้อยู่ในไข่ใช่ไหม
ให้อยู่ในไข่หรอไม่ให้แกะหรอ
ให้อยู่ในไข่ใช่ไหมอ่ะมาแม่ใส่ให้อ่ะเขาจะให้อยู่ในไข่
อ๋ออยากให้อยู่ในไข่
มาแม่ใส่ให้มา อ่ะ
เนี่ยตัวนี้ยืนสองขาด้วยนะ
แม่ใส่ไข่ให้แม่ใส่ในไข่
เนี่ยตัวนี้ยืนสองขาด้วยดูดิเพราะว่าเท่ดีนะ
มีปีก แม่
นู่น
แต่ของหนูมีปีกด้วย
ไอ้นู่นไป
ฮะ
แกะของเขาเขาก็เลยไม่ยอมนะ
ด้วย
ค่ะ
เฮ้ยของน้องก็มีปีก
เหรอ
ของน้องกับของหนูก็มีปีก
อ่ะ
เหรอมีปีกเหมือนกันเลย
อ่ะ
ไม่เข้าใจอะค่ะ
เราจะถอดผมได้ไหมอ่ะ
แม่เขาไม่ เข้าใจเด็ก
ระหว่างทางก็คือ ได้ขนมมาอีกแล้ว แล้วก็ไอ้นะน้ำสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะลิน น้ำสตรอเบอรี่นู่นไก่ขนมกลมๆนู่น ของลิน อะไรนะคะเป็นไส้อะไรบ้างนะ
ไส้ช็อกโกแลต
พูดดังๆหน่อยค่ะไม่ได้ยิน
ไส้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็ ไส้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็ มี
มาร์ชเมลโล่ค่ะ พูดดังๆมาร์ชเมลโล่ใช่ไหม
มัชเมลโล่ มัชเมลโล่
นี่ไอ้นี้ รู้สาเหตุแล้วนะ คือไปแกะของไปหยิบของเขามาแล้วไปแกะของเขาไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมนบ ไม่ชัดเลยอ่ะ
ใกล้ไป
มันไม่ได้จับโฟกัสเนี่ย นะ คือไปแกะของเขาไปหยิบของเขาไม่ได้รับอนุญาตเป็นของของนบใช่ไหมลูก
ให้อภัยไหมครับ ไม่เนาะ
<laughs> อ้าวอุ้ยได้แล้วน้ำสตรอเบอรี่ แบ่งน้องด้วยนะโอเคไหมคะลินไปเอาขนมหนูไป
เอาไหม
อ้าวให้พ่อถือแล้วเหรอตกลง อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาลูก อันนี้จะเอาน้ำสตรอเบอรี่ละ อ่ะเดี๋ยวกินด้วยกันลูกกินด้วยกันนะ
เจ๊จะเปิดของน้องให้พ่อดู
อ้าว ได้ที่นั่งกินขนมแล้ว
แล้วขยับไปหนู
แล้วก็มาโชว์ นะยูนิคอร์นโพนี่ยืนสองขาด้วยใช่ไหมคะลิน
เจ๊หนู ใช่เดี๋ยวหนูจะเปิดของน้องด้วย
ขอน้องก่อน
เจ๊ขอแป๊บนึง
เจลินขอเปิดของนบนะนบเปิดเองไหม
เจ๊ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊คืนให้
อ่ะให้มัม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 เขาจะมัมมัมอ่ะมัมมัมน้ำอ่ะพ่อขอเปิดนะครับ พ่อขอเปิดนะโอเคขอบคุณนะครับขออนุญาตแล้วนะ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ของนบกับของลินดูดิ ของนบมันยืนยากใช่ไหมคะเดี๋ยวไปปรับสมดุลมันใหม่ นบบอกตอนนี้นบไม่สนใจอ่ะ นบกินน้ำสตรอเบอรี่ก่อน
เจ๊หนูอยากกินมันเมโล่
<laughs> หนูไปล้างมือก่อนลูกเดี๋ยวไปล้างมือกันก่อนโอเคไหม ไปเดี๋ยวขอกินกันก่อนนะครับ
เจ๊หนูลองถอดผมดูก่อน
ขอผมได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านโอเคไหม
มันน่าจะถอดผมไม่ได้มั้ง
เดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านโอเคไหมคะลิน
อ๋อเขาติดกาว
ก็อย่าไปแกะมันอันไหนถอดไม่ได้ก็อย่า
อันนี้เขาติดกาว
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านเรากินกันก่อนโอเคไหมไปละ
อันนี้เขาว่า
ค่ะ
ตรงนี้ ข้างล่างมัน
อ๋อ อร่อยเลย
จะไปโลกไปกินที่บ้านก็ได้หรอก
กินกันอร่อย
โอ้ทำไมจะอย่างงี้ไปนั่งกินที่บ้านเถอะ
กำลังควานหามัชเมลโล่อยู่ คือเขาว่ามันใส่เข้าไปไม่ได้อ่ะเทใส่ถุงเลยดูดิ คือปกติเป็นอย่างนี้เหรอ
ง่ายเออง่ายดีเนาะ
เงียบ งำงำงำ
แม่กระติบเดียวเอง
มันอร่อย
แม่บ๊วยไปล้างมือมาแล้วเมื่อกี้ พ่อขอกินมั่งสิ พ่อกินมั่งได้ไหม
ได้
ขอบคุณค่ะไหนป้อนหน่อย อ้ำโอ้ยอ้าวเฮ้ยไม่ได้แล้ว ไอ้นี่ไม่ให้พ่อนี่ ได้ชุดมาแล้วโอ้โห
กันค่ะ
ยังค่ะยัง ได้ชุดมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
จะรีบร้อนไปไหนคะ ไหน ชุดโรงเรียนอะไรคะ
เซนต์ปีเตอร์
ไหนอะขอดูหน่อยสิ
ชุดกีฬาสีค่ะ
นี่
เป็นชุดกีฬาสีด้วยอะสีอะไรคะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แต่ใส่กางเกงเป็นสี
ไหนชุดอะแม่
นี่ค่ะ
ชุดแต่ชุดมันเป็นสีน้ำเงิน
โอ้ ของอะไร
พ่อดูสิ
เซนต์ปีเตอร์ใช่ไหม
ค่ะเสื้อโรงเรียนต้องเป็นสีนี้เนาะ
พ่อ
ไหนเด็กหญิงณชาริยา
พ่อ
ลีลาเวชกุล
เสื้อ ลายชื่อเสื้อมันเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่รู้ ลายชื่อตรงนี้
ทำไมอ่ะ
สีขาว
ค่ะมันจะได้เข้ากับสีดำไงลูก
ใช่ไง ไม่งั้นถ้าหนูเอาสีน้ำเงินปักใส่สีดำมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะลูก ใช่ไหมแล้วนี่กินอะไรเนี่ยฮะ มัมมัม
อันนี้เอามาอันนี้เอาผมออกไปแล้ว
ปลาชุบแป้งทอดใช่ไหมครับนบอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
นี่ อันนี้เราถอดผมมาแต่ส่วนอันนี้เย็นมากเพราะมันโดนแก้วมา
โอเคเดี๋ยว
นี่
เราค่อยมารีวิวของเล่นอันนี้ของเราใหม่อีกทีนึงโอเคไหม
อืม
โอเคไหมคะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตรงนี้ใหม่อีกทีนึงอ่ะตอนนี้ก็คือลาไปก่อนแล้วนะ
ใจเจีย
ใจเจีย
ใจเจียนบ๊ายบายอ่ะนบ ครับบ๊ายบายก่อนอะไรเข้าตานะฮะ
ใจเจียน
ใจเจียนค่ะไปละ
ใจเจียค่ะ